Roithai Idea.
สวัสดีครับ ผมอดัมกับ Roithai Idea นะครับจำได้นะครับเมื่อมาไทยใหม่ๆนะครับมีแต่คนไทยบอกแล้วบอกอีกนะครับว่าอาหารไทยทำยากยากนะครับมีหลายขั้นตอนนะครับอดัมไม่กลัวแล้วนะครับ เพราะว่ามีตัวช่วยนะครับก็คือมัสมั่นของรอยไทยนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะง่ายขนาดไหน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับต้องเปิดไฟก่อนนะฮะง่ายๆนะฮะปุ๊บทีนี้อดัมมีอกเป็ดนะฮะเพราะอดัมไม่เซ็งเป็ดนะฮะอดัมชอบเป็ดนะฮะอ่าใส่ลงไปเลยนะฮะ โอเคตามด้วยหอมแดงนะครับ ซึ่งเลือกหอมแดงเพราะว่ามันจะดับกลิ่นคาวของเป็ดได้นะครับ เดี๋ยวผัดผัดนิดหน่อยก่อนนะฮะ โอ้กลิ่นหอมนะครับ It smells good. เสร็จแล้วเอาแกงมัสมั่นของรอยไทยใส่ลงไปนะฮะหมดกล่องเลยนะครับ โอ้ หอมจริงอะไรจริงครับ เราทิ้งไว้ให้มันเดือดก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเอามันฝรั่งแล้วก็แครอทที่ต้มสุกแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนนิดหน่อยครับ โอเคมีถั่วไหมอดัมก็มีนะครับตรงนี้นะฮะอ่าคิดอะไรอยู่อ่าใส่ลงไปนะฮะ แล้วถ้ามีเวลานะครับก็ตุ๋นเป็ดไว้สักนิดนึงนะครับสักสิบห้านาทีนะครับมันจะได้เนื้อนุ่มนะครับอร่อย เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ โอ้อร่อยมากนะครับ ถ้าสมมุติเป็นคนที่ไม่ชอบกินเป็ดนะครับก็ใส่เนื้อของสัตว์อื่นๆก็ได้นะครับไก่หรือว่าหมูแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่านะครับ ปิดไฟเลยนะครับ วันนี้อดัมเลือกขนมปังฝรั่งเศส French bread มาทานควบคู่กับมัสมั่นเป็ดของอดัมนะครับไม่อยากกินข้าวนะครับก็เลยกินขนมปังแทนนะครับไปควบคู่กันได้นะครับลงตัวมากๆนะครับเอาอย่างนี้นะครับเรามาตักนะฮะ ใส่จานเลยนะฮะอ่า โอเค เอามันก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเอาน้ำราดเป็ดเลยนะฮะ ข้างบนเลยอย่างนี้อ๋ออร่อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมัสมั่นอกเป็ดของเรานะครับ โอ้หอมมากนะครับอยากทานมากๆครับ นี่นะครับอย่ายอมแพ้ฝีมือฝรั่งอย่างผมนะฮะถ้าดำทำได้คุณก็ทำได้นะครับมีตัวช่วยนะครับแกงมัสมั่นของรอยไทยนั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามอดัมใน Roithai Idea คราวต่อไปนะครับคราวนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Roithai Idea
Ampolfood The Healthy Taste.